Yo, come on. อ่ะ โอ้ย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 ดังครับ ขอบคุณครับ
สุเมธ บีทบ๊อกครับ เดี๋ยวท่านที่การมีดอกไม้มามอบให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับนี่นะฮะ แล้วก็เชิญท่านรองที่การมอบไปให้หนึ่งช่อครับ นะฮะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุมนวงศ์ยิ้มงามครับ ครับนี่นะฮะถือว่าเป็นบุคคลที่ จะมีชื่อเสียงแล้วนะฮะนี่นะฮะนี่นะฮะเดี๋ยวคุณ ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะฮะ ช่วยขอคะแนนโหวตหน่อยว่าเขาโหวตกันแบบไหนยังไงนะฮะแล้วพอได้แชมป์ผมขออย่างเดียวนะฮะอย่าลืมนะฮะคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสามร้อยนะฮะอย่าลืม
ครับก็ ครับผมจะออกอากาศสดอีกทีครับวันอาทิตย์ที่สองกันยายนนะครับ ก็จะเป็นรอบสุดท้ายครับสิบสองทีมสุดท้ายนะครับจาก สองหมื่น ทีมนะครับก็วิธีการโหวตก็คือรอบที่แล้วผม ที จี ที ศูนย์เจ็ด ใช่ไหมฮะตอนนี้เขาจะจะรันเลขใหม่นะครับตั้งแต่ ศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งสอง นะครับ ก็คอยดูตามทีวีครับว่าผมจะเลขอะไรแล้วก็วิธีการโหวตก็กด ที จี ที นะครับสมมุติผมศูนย์เจ็ดนะฮะศูนย์เจ็ดแล้วก็ส่งไปที่ สี่แปดสามแปดเก้าเก้าเก้า ครับมันจะมีล่างจออีกทีครับเบอร์หนึ่งสามารถกดได้หลายรอบนะครับยังไงก็ ช่วยเป็นกำลังใจนะครับเลือดราชภัฏเหมือนกันนะครับผมจะเอาแชมป์มาฝากทุกคนนะครับรักราชภัฏครับ
โอ้โหเป็นไงฮะขอบคุณมากครับคุณ สุเมธนะครับ Beatbox นะครับโอ้เยี่ยมมากๆบางคนบอกว่าฟังนี่เหมือนเหมือนเราเปิดดนตรีช่วยไม่ใช่นะฮะเขาเล่นดนตรีของเขาในปากเขาเลยนะฮะแล้วก็ เรื่องไมค์